พระรามเก้าข่าวเช้า
อืม
ครับมาดูข้อมูลข่าวสารต่อนะครับเรื่องของเจ้าหน้าที่ของพม่าได้จับเฮโรอีนน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยร่วมกันสืบหาต่อไปภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการแถลงข่าวของการสนธิกำลังนะครับของทหารตำรวจทั้งฝั่งพม่าและก็ประเทศไทยอยู่บริเวณจังหวัดท่าขี้เหล็กของประเทศของฝั่งพม่านะครับแล้วก็บ้านเราอยู่ตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ทางฝั่งพม่านั้นได้มีการสกัดจับรถยนต์ปิกอัพนะครับโตโยต้าโฟร์วีลขับเคลื่อนสี่ล้อ
ค่ะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะครับเข้ามาตามถนนสายแม่สาดฝั่งท่าขี้เหล็กที่จะตรงเข้าจะเข้ามาทางประเทศไทยนะครับปรากฏว่า ถูกจับได้นะครับบริเวณผ่านเส้นทางนี้ภูเขาสูงชันทีเดียวเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์มาด้วยกันสองคนในรถนั้นนะครับพบเฮโรอีนเป็นแท่งสี่ร้อยสี่แท่งน้ำหนักแท่งละประมาณสักสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับน้ำหนักแล้วรวมหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลกว่าๆนะเรื่องของคนขับที่ว่านี้แหละครับเนี่ยยังพกอาวุธปืนมาด้วยเป็นอาวุธปืนสงครามนะครับยกตัวอย่าง เอ็ม ยี่สิบสอง นะครับ เอ็ม สิบหก ปืนพกสั้นนะครับแล้วก็กระสุน เอ็ม สิบหก รวมทั้งกระสุนปืนนะครับ เอ็ม สิบหก แบบสั้นอีกสิบสองอันแล้วก็แบบยาวอีกหนึ่งอันมีโทรศัพท์มือถือเครือข่ายที่ใช้ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่าถูกจับกุมคราวนี้นะครับของกลางเฮโรอีนที่ว่านี้ไม่น่าเชื่อถ้าขายที่ประเทศพม่าแท่งละ
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทรวมมูลค่าทั้งหมดประมาณสักหกสิบกว่าล้านแต่เข้ามายังประเทศไปราคาไทยนะครับขยับปั๊บทันทีสิบเท่าประมาณหกร้อยล้านบาทหลุดไปยังประเทศที่สามคือยังยุโรปหรืออเมริกานะครับจะแพงขึ้นไปประมาณสักร้อยเท่าหรือประมาณสัก หกพัน ล้านบาทตัวเลขที่ว่านี้นะครับมันก็สูงเพราะฉะนั้นคนทำผิดก็ตาโตก็อยากจะรวยทางลัดในที่สุดแล้วก็ต้องเข้าคุกนะครับ
อืมค่ะส่วนเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนนะคะก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันยังคงมีการเดินหน้าในการปราบปรามกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะที่มีการไปปลูกเป็นรีสอร์ทนะคะเพื่อที่จะเอาไว้บริการนักท่องเที่ยวจากบรรดานายทุนทั้งหลายที่จังหวัดเชียงรายนั้นทางเจ้าที่ก็ไปปลูกไปดำเนินคดีนะคะกับผู้ที่ปลูกสิ่งปลูกสร้างเป็นรีสอร์ทสองแห่งบนดอยปู่ไข่เป็นดอยบ้านปู่ไข่นะคะตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติคือภูริตารีสอร์ทและม่อนพลับพลารีสอร์ทค่ะไม่มีหลักฐานการครอบครองด้วยนะคะโดยก่อนหน้านี้ที่ดอยบ้านปู่ไข่นี้ก็มีการตรวจยึดรีสอร์ทไปแล้วสี่แห่งด้วยกันรวมสิ่งปลูกสร้างหกแห่งนี้เป็นมูลค่าถึงกว่าร้อยล้านบาทค่ะส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทางเจ้าที่ก็ไปตรวจสอบรีสอร์ทสี่แห่งด้วยเช่นเดียวกันที่ปลูกอยู่ตามเนินเขา ลัดเลาะไปตามเส้นทางที่ขึ้นไปสู่ดอยม่อนแจ่มที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยทีเดียวนะคะก็ปรากฏว่าสองแห่งนั้นเข้าข่ายรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ริมค่ะในขณะเดียวกันก็ไม่มีหลักฐานการครอบครองด้วยนะคะก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วส่วนอีกสองแห่งนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์เพราะว่าทางเจ้าของนั้นอ้างว่าใช้พื้นที่ทำกินจากโครงการหลวงนั่นเองนะคะแต่แนวโน้มนั้นอาจจะผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วโครงการหลวงนี่นะคะท่านเคยร้องเรียนให้ทางป่าไม้นั้นเข้าไปตรวจสอบการใช้พื้นที่ของชาวบ้านที่เปลี่ยนจากการทำการเกษตรมาทำรีสอร์ทอย่างนี้นะคะก็ถือว่าผิดวัตถุประสงค์นั่นเองค่ะส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะกรมฝนหลวงตอนนี้กำลังดำเนินการร่วมกับทางเจ้าที่ทหารเพื่อที่จะดำเนินโครงการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะโดยที่จะมีไม้พันธุ์ต่างๆที่สำคัญสำคัญนะคะแล้วก็ถูกตัดโค่นไปเยอะเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นชิงชันประดู่มะค่าและพันไม้อีกหลายสิบชนิดซึ่งหลังจากที่ทำฝนหลวงเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำเครื่องบินทำฝนหลวงนี่แหละค่ะขึ้นบินโปรยเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ป่าห้วยขาแข้งผืนป่าแม่วงและก็บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อที่จะร่วมกันปลูกต้นไม้ให้นะคะสามารถที่จะฟื้นคืนป่ากลับคืนมาสู่ประเทศไทยได้เหมือนเดิมค่ะ
อืม นะครับพบกันวันอังคารการประชุมคสชนั้นเป็นปกตินะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจต่อไปช่วงนี้เป็นการดำเนินการระยะที่สองของคสชนะครับที่หลังจากที่มีการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปแล้วสิ่งที่ต้องดูต่อไปนะครับนั่นก็คือว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสชท่านก็ย้ำนะครับบอกว่าสิ้นเดือนนี้จะมีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็จะเริ่มประชุมได้นะครับประมาณสักกลางเดือนสิงหาคมจากนั้นจะมีการสรรหานายกรัฐมนตรีแล้วก็จัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วก็รับสมัครสมาชิกสภาปฏิรูปไม่เกินสิบสิงหาคมแล้วก็จะมีการจัดงานคิกออฟเปิดตัวสภาปฏิรูปแห่งชาติภายในสิบห้าสิงหาคมเพื่อจัดทำคำแถลงนโยบายของรัฐบาลแล้วก็งบประมาณให้เสร็จครับเพราะเดินหน้าปฏิรูปประเทศภายในสิบเดือนนะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็ดูด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากเห็นภาพพลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาพร้อมคณะที่เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับพร้อมกับตรวจแถวทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อสานความสัมพันธ์แล้ววันนี้
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาก็จะหารือข้อราชการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะครับที่กองบัญชาการกองทัพบกก่อนที่จะเดินทางกลับกัมพูชาภายในเย็นวันนี้ครับ
ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามกันต่อในพระรามเก้าหน้าหนึ่งกับน้องกายสวิตค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผู้ชมสวัสดีพี่แดงพี่สุวิทย์คร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ค่ะพี่สองคนรายงานข่าวกันมาตั้งเยอะแล้ว
ครับน้องกายครับอืม
ครับ
แต่ปรากฏว่ายังไม่มีข่าวสำคัญข่าวหนึ่ง
ข่าวคุณเจนนี่ใช่ไหมครับ
แน่นอนเจนี่เลยกำลังรอว่าวัน
นี่แหละฮะ
ครับ
นี้ตกลงจะแถลงหรือไม่แถลงเออ
แถลงข่าวหรือไม่นะฮะล่าสุดอาจจะไม่มีการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
อ่าค่ะ
ครับ
มาติดตามกันนะครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
มาติดตามกันนะครับในช่วงพระรามเก้าหน้าหนึ่งกับผมสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนาที่จะมาเติมทุกประเด็นให้ครบถ้วนนะครับวันนี้ยังคงตามต่อครับสำหรับประเด็นของคุณเจนนี่นะครับซึ่งหลายคนก็จับตาดูว่าวันนี้จะมีความชัดเจนออกมาอย่างไรหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาหนาหูเหลือเกินนะครับไปประเด็นนู้นประเด็นนี้ล่าสุดวันนี้อาจจะไม่มีการแถลงข่าวนะครับไปดูประเด็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งวันนี้กันนะครับไปเริ่มกันที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเริ่มกันที่หมอลักษณ์เผยเจนี่เจอกรรมเก่าแต่จะผ่านไปรวดเร็วอย่าค้าความนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับก็หลังจากที่หมอลักษณ์ฟันธงอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเนี่ยนะครับก็เคยทำนายไปเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับว่าดวงชะตาของนางเอกสาวคุณเจนนี่เนี่ยนะฮะจะมีทุกเรื่องความรักคบกันสักพักก็จะเลิกนะครับมันก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมานะครับเมื่อคืนนี้ครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็สอบถามไปยังอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับคุณอาจารย์ลักษณ์ก็บอกว่านี่คือสิ่งที่คุณเจนนี่ต้องเจอเพราะเป็นชะตากรรมเขาบอกว่าสิ่งใดในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญแต่เป็นเรื่องของชาติภพครับก็คือสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับโดยอาจารย์ลักษณ์เองก็บอกว่าสิ่งที่เจนนี่เจอคือกรรมเก่าแล้วก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วอยากให้เจนนี่จบไปเลยอย่าผูกใจเจ็บกับอะไรแล้วก็อย่าไปแสดงความอาฆาตกับใครนะครับแล้วอาจารย์ลักษณ์เองก็บอกว่าดวงชะตาของคุณเจนนี่ก็กำลังจะผ่านพ้นไปโดยในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้เนี่ยนะครับก็ไปพักผ่อนต่างประเทศให้สบายใจแล้วชีวิตของคุณเจนนี่ก็จะกลับมาอีกทีนึงนะครับในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็คุณเจนนี่เองเนี่ยเป็นดวงของประชาชนนะฮะเป็นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเมืองที่โดดเด่นถ้าจะดับเนี่ยก็เมื่อมีครอบครัวนะครับดวงความรักคุณเจนนี่เป็นวินาศมีทุกข์ผิดหวังคืออาจารย์ลักษณ์บอกว่าดวงคุณเจนนี่ถ้าเกิดมีความรักเนี่ยต้องเป็นรักแบบไม่เปิดเผยคู่ของคุณเจนนี่เป็นคนหัวเถิกนักการเมืองคบกันนานแล้วก็ประกาศให้คนรู้ไม่ได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศฟันธงออกมานะครับก็เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยวันนี้ น่าจะไม่มีการแถลงข่าวแล้วก็คุณเจนนี่เองก็จะเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับ
อืม อ่า ใช่ค่ะก็เห็นว่าจะไปอยู่เป็นเดือนเลยนะคะเพราะว่า
อืม
อืม
ครับ
กำหนดกลับเนี่ยก็ประมาณวันที่สิงหาหนึ่งกันยา
ครับ
นะคะ
อืมนะครับ
นะฮะหลายคนก็เป็นกำลังใจให้คุณเจนนี่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
หลาย
ครับ
ค่ะค่ะ
คนดูแล้วอยากจะเป็นคนหัวเถิกนะผู้ชายตอนนี้
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นนักการเมืองนะครับพี่สุวิทย์เป็นนักข่าว
เออเอาละฮะ
อ๋อนักข่าว
อ่าแต่ในหมอลักษณ์บอกว่าเป็นนักการเมือง
เป็นนัก นักการเมืองอ่านะครับจากหนังสือพิมพ์
เสียใจด้วยนะคะ
เสียใจด้วยนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับไปต่อที่หนังสือพิมพ์เดลินิวกันบ้างนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเช้านี้พาดหัวอะไรกันบ้างพาดหัวตัวใหญ่คงเป็นเรื่องคุณเจนนี่นะครับเจนนี่บินไปอเมริกางดแถลงขอหลบเลียแผลใจ นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในต่างประเทศที่ลิเบียนะครับ
อืม
อพยพด่วน หนึ่งพันห้าร้อย คนไทย สี่สิบแปด ชั่วโมงจากลิเบียแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับตอนนี้การสู้รบในลิเบียก็ยังคงตึงเครียดอย่างที่หนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับข่าวสดพาดหัวตัวใหญ่ก็เป็นคงเรื่องของคุณเจนนี่นะครับ
ใช่ อือฮึ ค่ะ โอ้ยถึงข่าวดังจริง
เนี่ยนะฮะ ปลัดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกโรงแนะเจนนี่ชนสวัสดิ์เก็บตัวไร้เงาทั้งที่ทำงานบ้านปากน้ำบิ๊กช่องสามไม่ยุ่งชี้เรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เป็นเรื่องการเมืองที่ได้พูดคุยกันไปบิ๊กตู่เร่งสปชสิบสิงหาคม Kick Off โปรดเกล้าสนชภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ๆอ่า ค่ะ
ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะครับที่ นำมาเสนอคุณผู้ชมกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
อืม
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะน้อง
ครับ
ขอบคุณครับ
กายค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเอาละเหตุการณ์ข้อเท็จจริงในพื้นที่ตะวันออกกลางเป็นอย่างไรบ้างช่วงหน้าข่าวสารต่างประเทศนะครับ
อย่าปล่อยให้ใครทำร้ายคุณด้วยควันบุหรี่ รวมพลัง ทวงสิทธิ์ห้ามสูบ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
พระรามเก้าข่าวเช้า